ไว้กินอันนี้มาอะไรนะ
ช็อกโกแลต
ทอกล้อกินไหม
เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวอย่าไปทำให้น้อง
บ่ได้
อะไรเฮ็ด นี่ไง
โอ้
ว้าว
ว
หมากระทกลกเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าใช้มือใช้ช้อนเกลือช้อน เอา อืม กินกระทกลกยั่วๆจ้า
อุ้ย อุ้ย เอาขึ้นเฮียเลย
ใส่ในนี้น้ำ ใส่ในน้ำ
เดี๋ยวอีกลูกเดี๋ยวใส่ให้นะ
จ้ะ ยั่วๆจ้า
เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวจะตก
ว่าช้อนให้หนูแล้วก็ใส่นี่ด้วยนะใส่บนที่เราเชียน
น้ำปลา น้ำปลาด้วย เดี๋ยวเพิ่ง เอาช้อนหน่อย เอาช้อนหน่อย หันมาหันมาใกล้ หนูกินกินอะไรนะ กินหมากอะไร
ทักดอก ทักดอก
จับไปเลย จับปะ เปรี้ยวปะ
เราจะเล่นสเน็ตไปอย่าไปเด้อเด้อ
โคกโลกโลกโลก กระทกโลก กินแบบนี้เลย สวดเลย นี่นะ อืม อร่อย อร่อยไหม
หยิบกินเลย
นี่แหละ อืม แซ่บไหม แซ่บไหม
แซ่บ
พอแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน